Milou ขึ้นไปบนตัวพ่ออีกแล้ว ฮะ Milou ลงมาเร็ว ไม่ยอมลงเลยดูนะ ดูดู Milou นะ ดูโอ้ย Milou อ้อนพ่อน่าดูเลย อืมเออดู ดู อะไรเนี่ย หืม Milou ลงมา ลง ลงไหม ไม่ลงดู ไม่สนสักอย่างดู โอ้โห โอ้ โอ้ย Milou Milou กอดแขนพ่อ อุ้ย อุ้ย ดูดูเข้า ดูนะ อืม อืม ไม่สนใครทั้งนั้นตอนนี้ ได้อยู่บนตัวพ่อแล้วก็ถูกใจแหละ อืม ดูนะ ดู Milou นะ ดู Milou นะ ดู อืม อืม โอ้โห อ้อน โอ้ย โอ้ย อะไรจะถึงขนาดนั้น ลงได้หรือยังครับ Milou ลงจากเตียงได้ยัง ลงจากเก้าอี้ได้ยัง Milou ลงจากเก้าอี้ได้ยัง ฮะ ลงได้ยัง อ่ะ อ่ะ จะเอาท่าไหน ฮะ ลงได้ยังครับ อืม